Yeah. ป้าป้า Yeah. Come on, fake friend. TG and yeah. ปากของพี่กฎหมายคำลานมาต้มตานมันก็หมดเงิน ออกก็เหตุกันตั้งแต่เมื่อต้องฟ้ายังอำปางฝนยังอำสางเหมือนเจอที่มัดมือ มากับเก่ามันก็เหตุการณ์มันนำต่างต่างกันแค่ที่เซอร์โคยกก็มัดเงิน ปอกกันรถก็ลีกามรถเป็นพีกามกาลีลีเงียมัดยื้อ TG มาจำสโมยโหคิด ลาดความใต้มโกผิด อยู่ที่เหนือกองบนห้องก็ว่าโตจิตเฮ็ดตัวเพชรเพชรแต่แม่มใจโหพิกเฮ็ดตัวเป็นกุลีสำหามอึบเฮ็ดตัวให้หนังอย่าตามยื้อออกก็ตั้งนอกปะแทททูตามมือ Smoke เสียงกองเสียงมองปึ้งปึ้งปื้อปื้อ ยิงกันเต้เต้อำจังรับฟันลาย เฮินหลีเฮินงามมากองเจนยามเฮ็ดปันไม้ ใต้ต่อใต้หนังกันเฮ็ดกันลาย Yeah 6 a.m. in the morning. Sorry แต่ไม่มาเจอเด็ก trap shorty น้ำของเธอน่ะแฉะแฉะตีเขาที่คนเธอน่ะแปะแปะคนยังมองกูแปะแปะแถวบ้านเรียกกูไอเด็กแสบตอนที่ตัวกูฉายมึงอาจจะวิ่งไปหลบแดดบางทีก็ติดตลกถึงตัวกูดำในใจไม่สกปรก flow กูเหมือนกับโควิดแค่ฟังแป๊บเดียวเพราะมึงก็ติดกันหมดเมาหลับตาปิดอยู่ในรถมีแต่เธอคนเดียวที่เรียกกูทองสโมกอะไรที่เมากูก็ลองมาในโคกบางทีก็ผิดที่เราเรื่องอื่นอย่าไปโทษอยู่ระหว่างกลางกับสวรรค์และนรกแต่คิดจื้อก็เลิกเขามากำแค่ก้นตั้งโลกอยู่ที่บ้านใต้ไทยตัดผ่านกลางเป็นน้ำหกเป็นน้ำหกเป็นอะไรละเก่าอย่างตั้งเบิ่งก็ว่าเก่าเป็นที่โลเป็นที่โลก็เวลาซื้อได้หูยังซอบแซบที่มีวันหนึ่งที่มาเลยไอก็รอบแลบ จากลูกอ่อนก้อนหนึ่งกินข้าวมูลครอบแคบสูบพงขาวในกระเป๋ามีหลอดแบบ no cap ลาดออกเป็น flow อำใจโชว์แรป 1 2 3 4 อำใจมีลีแค่ที่ flow ได้ที่สโคสังคมได้ตัวให้ตัวลีกันที่สโคฟราวฟราวฟราวสลามใส่น้ำมือเหมือนกับศพกับเป็นกองอูสิ
Uzi.
อ้าวอ้าวอ้าวถ้าเกาตีเป้เมื่อยังตีเซก็ฮูลี
Holy.
Come on ข้าวข้าวข้าวก้นช็อตที่ขาวขาวสุฮูลี
Holy.
เมาเมาเมาแต่ก็จำที่ตายย้อนกาแฟตู้ปี
Coffee happy.
ลาวลาวลาวแต่ก็จนตายเย่สองลาว หาวหาวหาวอ่ำเลยรับเลยนอนเกาหาว เกาในเมายาว อ่ำใจเมาเหล้า คำขึ้นใน ยาวปาถึงตังสอง อ่ำใจตังเขาอ่ำใจตังกา โลเลยวางยาว โลเลยวางยาว โลเลยวางยาว